เวียร์ ศุกลวัฒน์พาลูกเมียเที่ยวไกลถึงบาหลี เรียกได้ว่าช่วงนี้ชีวิตดูแฮปปี้กันสุดๆ หลังจากดาราหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงแขนแฟนสาวนอกวงการวิกกี้เข้าพิธีแต่งงาน ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่ทั้งคู่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี แถมยังมีข่าวดีหลังจากแต่งงานไม่นาน วิกกี้ภรรยาสุดที่รักของหนุ่มเวียร์ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีในอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรกอีกด้วย แต่แล้วล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มเวียร์ก็ได้มีการอัปเดตรูปคู่กับวิกกี้หลังจากที่ได้ไปท่องเที่ยว โดยระบุว่าพาครอบครัวเที่ยวบาหลีผมกับวิกกี้ไม่ลืมเก็บภาพความสนุกสุขธรรมชาติมาฝากทุกๆคนนะครับ เร็วๆนี้จะรีบตัดต่อคลิปให้ทุกๆคนได้ชมกันนะ รอหน่อยนะครับโดยขณะที่ทางด้านสาววิกกี้ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นว่าสวัสดีครับ ผมกัปตันศุกลวัฒน์และผู้ช่วยนักบินจะพาทุกท่านไปชมธรรมชาติอันสวยงามบนโลกของเรา รัดเข็มขัดให้พร้อมแล้วไปกันเลยครับ โดยหลังจากที่ทางด้านสาววิกกี้ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไป สามีหนุ่มอย่างเวียก็ออกมาตอบคอมเมนต์อย่างไว โดยการบอกรักภรรยาหวานฉ่ำว่า Love you mommy ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามาชื่นชมความน่ารักของครอบครัวนี้กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ